น้องพี่ น้อง น้องพี่อยู่ไหนอะ ไม่นะ นี่ฉันฝันร้ายเหรอเนี่ย ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะว่าฉันได้ยินเสียงกรีดร้องอะไรบางอย่าง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ดึกดื่นขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ว่าหูฝาดไปหรือเปล่าอะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าน้องสาวผมยังอยู่ดีหรือเปล่าในบ้านหลังนี้ ผมอยู่กับน้องสาวแค่สองคน ถ้าน้องสาวผมเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ ผมคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ เอาละครับ เกมนี้มีชื่อว่า Fatal Midnight ครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนนะครับ เป็นเรื่องราวของพี่ชายน้องสาวที่อาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนึงแล้วอยู่ดีๆกลางดึก น้องสาวกรีดลั่นบ้านครับ เออ กรีดลั่นบ้านเลย ไอเราด้วยความที่เราเป็นพี่ชายเราก็แบบห่วงน้อง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องหรือเปล่าครับ มีใครบุกเข้ามาหรือเปล่า เราก็เลยต้องรีบไปดูแต่ว่านั่นแหละฮะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย พี่ก็ใช้แว่นตานี้มานานแล้วนะครับ แว่น Ophtus แว่นตาเกมเมอร์ คือใช้คำว่าแว่นตาเกมเมอร์ได้เลย เพราะว่าแว่น Ophtus เนี่ยมันเหมาะกับการเล่นเกมจริงๆ ใส่เล่นเกมนี่คือทำให้คุณเนี่ยถนอมสายตาไปเยอะมาก แสงสีฟ้าต่างๆ ที่เราเล่นจากจอมือถือจากจอคอมพิวเตอร์ แว่น Ophtus เนี่ยสกรีนเอาไว้หมดทำให้คุณสบายตามากขึ้น เล่นได้นานขึ้น ที่สำคัญครับ แว่นนี้ทนมากนะ รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย Spitfire เนี่ยใช้สแตนเลสเกรดเดียวกับเครื่องบินรบนะ และดูความยืดหยุ่นของมันครับ ผมกล้าที่จะงอแว่นผมได้ขนาดนี้ ผมถามว่าคุณกล้าหยิบแว่นคุณออกมาหักอย่างนี้ไหมทำไม่ได้เหรอครับ มีแค่ Ophtus เท่านั้นแหละฮะน็อตสักตัวหนึ่งก็ไม่มี ไม่ต้องกลัวเรื่องแบบน็อตหลวนเกลียวหวานอะไรเลยนะ สนใจสั่งซื้อเนี่ยไปที่ลิงก์ด้านล่างครับ แล้วบอกว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันทีหนึ่งร้อยบาทนะครับ เนี่ยน้องสาวผมก็ใช้เหมือนกัน เดี๋ยวผมพาไปหาน้องสาวผมว่าน้องผมยังอยู่ดีหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว wake up พ่อแม่ฉันเนี่ย ไปพักผ่อนวันหยุด ฉันก็เลยถูกทิ้งไว้ดูแลน้องสาวคนเดียว แต่ว่าน้องสาวฉันน่ะเป็นคนที่มีปัญหาบางอย่าง บางครั้งเธอก็ทำตัวแปลกมากๆ ฉันเลยต้องคอยดูแลเธอแบบใกล้ชิด ทุกครั้งเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ทุกอย่างเป็นไปได้ดีจนกระทั่ง กลางดึกคืนนึงฉันได้ยินเสียงน้องฉันกรีดร้องขึ้นมา น้องของฉันเป็นอะไรเนอะ ไหนดูสิ เสียง บ้าเอ้ย เสียงนั่น สงสัยน้องสาวฉันจะรู้สึกไม่ดีอีกแล้ว ลุกไปดูหน่อยดีกว่า ไปดูหน่อย ผมบอกก่อนนะครับทุกคนว่าเกมนี้เนี่ย กล้องมันเจิกนะครับ ก็คือผมไม่ได้แตะเมาส์แต่หัวก็โยกแล้วเนี่ย หมายความว่าเขาแบบ อาจจะตื่นมางัวเงียนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามขยับเมาส์ให้เบาที่สุดเพื่อให้คุณเนี่ย ไม่เมากล้อง แต่ก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ คือแค่นี้มันก็โยกเองแล้วนะฮะ คือจากที่เกมเกริ่นมาเนี่ยเขาบอกว่าน้องสาวเราเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาบางอย่าง แต่ไม่ได้บอกนะว่าปัญหานั่นคืออะไรนะ แล้วปรากฏวันนี้พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยนะครับ ทิ้งเราไว้ให้ดูแลน้องสาวเพียงลำพังนะ อยู่กันสองคนพี่น้อง น้องพี่ โอ้โหบ้านไอ้เหี้ย โคตร dark ห้องนี้ก่อนเลยฮะ นี่เป็นห้องนอนของเราก็เป็นห้องเก็บของ ห้องแต่งตัวอะไรว่าไปเสื้อผ้า แต่สภาพบ้านด้านนอกเมื่อกี้คือ ไม่น่าดีครับไหนดูรูปนี้นี่รูปเรากับน้องหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เป็นรูปเด็กเลี้ยงวัวท่านหนึ่ง หมุนเมาส์ช้าๆ เดินไปหาน้อง ตามปกติแล้ว เขาก็น่าจะนอนกันข้างบนเนาะ ห้องพ่อแม่ห้องน้องสาวห้องเราอะไรเงี้ย ไม่รู้ห้องไหนคือห้องน้อง เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนมีคนเดินนะครับ ผมได้ยินเสียงเท้านะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่หูฟังแล้วก็เปิดเสียงดังนิดนึงแล้วกันเกมนี้ เพื่อฟังเสียงผมกรี๊ดอัดหูคุณนะครับ I don't need to go there I need to check my sister first ฉันไม่จำเป็นต้องไปตรงนั้นเนี่ย ฉันจำเป็นต้องไปตรวจเช็คน้องสาวฉันก่อนว่าอยู่ดีหรือเปล่า แปลว่านั่นไม่ใช่ห้องน้องสาว อาจจะเป็นห้องพ่อแม่นะครับ ถ้างั้น ห้องน้องสาวน่าจะไปทางนี้นะครับ น้องพี่ น้องพี่ แปลกจัง น้องผมไม่อยู่ที่นี่อ่ะ ผมต้องตามหาน้องผมให้เจอ แล้วถามให้รู้เรื่องว่าน้องเป็นอะไรกันแน่ เมื่อกี้เสียงเสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงแบบ คลืดคลืดเหมือนแบบมีใครลากอะไรสักอย่างในบ้านนะนะ ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้านะครับ ซ่อนในตู้หรือเปล่า บางทีเด็กแบบ ฝันร้ายชอบไปซ่อนตัวอะไรอย่างเงี้ย ของใช้ในห้องน้องก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ เป็นแบบสมุดไดอารี่อะไรเงี้ย น้องพี่ เธออยู่ไหนเนี่ย นั่นรูปพ่อกับแม่หรือเปล่าครับ ไอ้เหี้ยบ้านโคตรเงียบเลยบรรยากาศ วิเวกวิโหวงเหวงสุดๆ เราเช็คจากบนลงล่างแล้วกันนะครับ ผังบ้านนี่คุ้นมาก ผมมั่นใจว่าหลายคนก็คงคุ้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไร บรรยากาศไม่เหมือนกัน บรรยากาศที่นี่น่ากลัวกว่า มันสลัวเหลือเกินติดอะไรเนี่ย ผมบอกเลยผมผมรู้จักบ้านหลังนี้ดีอ่ะ ผังบ้านแบบเนี้ย เป็นโมเดลฟรีที่หลายเกมใช้มากๆเลยนะครับ ผมก็เลยรู้ว่าทางซ้ายมือนี้จะเป็นห้องน้ำครับ น้องพี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรอะ มีเศษอะไรแตกตรงนี้ไม่รู้นะครับ ห้องน้ำแบบสนิมเขรอะ แล้วดูเหมือนกระจก จะมองทะลุ อ๋อไม่ใช่ สะท้อนไปข้างหลัง โอเค ห้องน้ำเคลียร์นะครับ แล้วก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนใหญ่ โคตรมืด ห้องนอนใหญ่ของพ่อกับแม่ อืม พ่อแม่ไปไหนฮะเนี่ย แต่ต้องชื่นชมนะครับ ทำแสงเงาสวยอยู่นะ แล้วก็น่ากลัวด้วยนะครับ ผมว่าน้องอยู่ข้างล่างแล้วแหละ น้องพี่ โอ้ย เสียงเหี้ยเนี่ย ด้านซ้ายมือนี่ห้องใต้ดินนะครับ กูว่ามีเรื่องแน่นอน โอ้เสียงอะไรอะ แล้วนี่ก็ห้องครัวครับ ขอเดินเช็คทีละส่วนแล้วกันนะฮะ ออกนอกบ้านได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ล็อกบ้านไว้ เออ ผมมั่นใจว่าอยู่ห้องใต้ดินนะ แต่ว่า ขอสำรวจข้อมูลในบ้านหลังนี้ว่าแบบ พอจะมีเบาะแสอะไรหรือเปล่า มีข้าวอยู่ด้วยนะ สองจาน สปา เอ่อ สปาเกตตี้มีทบอลนะครับ มันมีเสียงออกมาจากห้องใต้ดินแล้วอ่ะ เหมือนเรียกให้เราลงไป ห้องนั่งเล่นไม่อยู่นะครับ ผมคิดว่าหน้าบ้านก็ไม่น่าจะมีด้วยแหละ ออกไม่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนว่า แปลกจัง ก่อนหน้านี้ประตูยังเปิดอยู่เลยนี่นา เออ ใช่ แล้วทำไมล็อกอ่ะ แล้วคือกล้องมันจะเบลอๆหน่อยนะทุกคนนะ แบบมีระยะโฟกัสอยู่ไม่ไกลมากนะครับ โอ้ย ภาพ เฮ้ย น้องพี่ นั่นใช่น้องหรือเปล่า เอ้า น้องพี่ เธอไปไหนอะ ไปไหนแล้วอะ ไอ้เหี้ย แล้วใส่ชุดดำด้วย เฮ้ย ห้องดูทีวีครับ เฮ้ย น้องพี่ อะไรวะเนี่ย เป็นอะไร โอ้โห เป็นอะไรเนี่ยหนู ห้องน้ำนะ น้องรัก เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไร บอกพี่สิ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยเบี้ยวเบี้ยว โอ้ยเสียง กูไปซ่อนในนี้แทนได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว โอ้ยหน่วงมากเลย โอ้ยอะไรอ่ะ เปิดได้ไหมเนี่ย แง้มทำไมอ่ะ โอ้ยอย่าอย่าตู้ตู้ยังไม่เอาดิ แล้วกล้องแม่งไม่โฟกัสให้ด้วยไอ้เหี้ยทรมานชิบหาย น้องพี่ ประตูที่ปิดอยู่นี่ไง เอ้ยนั่นไงน้องกู เป็นอะไรอะ น้องพี่ รอพี่ก่อน น้องผมน่าจะลงไปที่ห้องใต้ดินนั่น ผมต้องตามน้องลงไป กูว่าแล้ว แต่ผมรักน้องสาวผมมากไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับน้องผมจะต้องช่วยเธอไว้ให้ได้ โอ้โห ผมได้ยินเสียงร้องไห้ มองอะไรไม่เห็นเลยอะ ไปหาไฟฉายก่อนไฟฉายอยู่ชั้นสองใกล้ๆคอมพิวเตอร์ ไอ้เหี้ยเอ้ย รอพี่ก่อนนะ ห้องนี้แหละ ไฟฉายอยู่ไหนอะ ไหนบอกใกล้ๆคอมพิวเตอร์ไง ไอ้เหี้ยกูไม่อยากหาของแบบหันหลัง กูกลัว ใกล้ๆคอมพิวเตอร์เหรอ ในตู้เหรอ กูปิดประตูก่อนได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย ระแวงหลังสัสๆใกล้ๆคอมพิวเตอร์ไฟฉายอยู่ไหนวะ อุ้ยนี่ไง โอ้โหภาพ แย่กว่าเดิมอีก ไอตอนแรกคิดว่าแย่แล้ว ไอ้เหี้ยตอนนี้หนักเลย น้องพี่ โอ้ my god โอ้ my god มึงลงไปทำอะไรในนี้มันมืด น้องพี่ขึ้นมาแล้ว เป็นอะไรหรือเปล่า โอ้โห ฮะ เฮ้ย โอ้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 ตายตายกูตายแน่ นั่นไง น้องพี่ เป็นอะไรอะเอ้า เอ้า what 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 ไอ้เหี้ยกูโดนแน่ กูโดนแน่ ไปไหนวะ ไปไหน ไอ้เหี้ย โอ้โหมึง เป็นอะไร นั่นมันอะไรวะเนี่ย มีบางอย่างผิดปกติกับน้องฉันแน่ๆ กูยังไม่ตายเหรอเนี่ย กูยังอยู่อยู่เนี่ย น้องกูเป็นอะไรเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย What the hell ไปไหนเนี่ย ชิบหาย แต่เมื่อกี้หน้ามึงไม่ใช่คนแล้วนะ กูโดนแน่ กูโดนแน่ๆ แล้วทำไมบ้านไฟดับอ่ะ โอ้ แม่งเอ้ย ก่อนหน้านี้น้องสาวกูทำกูสลบไป แล้วทีนี้ก็ไฟดับทั้งบ้านอีก โคตรแย่ ถ้าเรากดวิ่งไฟฉายจะลงไปที่พื้นด้วยนะครับ ใครแม่งโทรมาตอนนี้วะไอ้เหี้ย ฮัลโหล ใครโทรมา
Hey, son. I know what happened to her.
นี่ลูก
Go to your room. Under the bed, there is something that will help you.
นี่ลูกพ่อรู้นะว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับน้องสาวแก รีบกลับขึ้นไปที่ห้องซะ เอาของใต้เตียงมามันจะช่วยแกได้ บางอย่างที่อยู่ใต้เตียงผมอย่างนั้นเหรอ กดวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับคือถ้าผมวิ่งเนี่ยไฟฉายมันจะลงไปข้างล่างที่พื้นอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย โอ้ยกูเห็นคนวิ่งไปแล้วน้องกูหรือเปล่าเมื่อกี้ ห้องกูอยู่แค่นี้เอง แต่กูเห็นตัวอะไรวิ่งไปอ่ะ บางอย่างใต้เตียงกูเหรอ โอ้ยห้องกูอยู่แค่นี้ แต่มันเหมือนวิ่งเข้าห้องกูไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ปล่อยกูปล่อยกูไป อีนี่ เอา เอา ห้องกูอยู่นี่อ่ะ กูเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมันไม่ให้เข้าแล้วอ่ะ ทำไงวะเนี่ย เข้าไม่ได้แล้วบั๊กวะเนี่ย บั๊กวะเนี่ย เขาบอกว่าบางอย่างอยู่ใต้เตียงเราอะแต่เราเข้าห้องเราไม่ได้แล้วอะ เข้าไม่ได้อะ ให้ทำไงเนี่ย ไม่ทำอย่างนี้กับกูเนี่ย โอ้โห กูไปดูใต้เตียงพ่อกูดิ อืมไฟฉาย เสียงเหี้ยอะไรวะ หรือว่าห้องเปิดแล้ววะเมื่อกี้มันเสียงเหมือนแบบประตูแง้มแล้วอะ หรือเปล่าอะ ใช่หรือไม่ โอ้ยแย่แล้ว เปิดแล้วใช่ไอ้เหี้ย เหี้ยน้องกูเป็นจูออนแล้วเหรอ โอ้ยเสียง ใต้เตียงกูมีเหี้ยอะไรใต้เตียงกูเนี่ย อะไรใต้เตียงกูอะ ปิดประตูได้ไหมวะ ปิดไม่ได้ด้วย ใต้เตียงกูมีอะไรวะ ยาปะเนี่ย นี่เปล่า คือ ปืน กูถามจริง ทำไมงั้นน่ะ ไอ้เหี้ย เสียงวิ่ง โอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่เอาอย่างงี้ดิ ฉันได้ยินเสียงน้องฉันเดินอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ฉันต้องหาเธอให้เจอ กูถามจริง พ่อกูบอกให้กูฆ่าน้องเหรอเนี่ย เฮ้ยนั่นไง นั่นไง เอ้ยเฮีย terrorist win ใช่เหรอ สุดท้ายครับหลังจากผ่านค่ำคืนนั้นไปตำรวจมาถึงและจับเราครับจับแดเนียลสรุปคือปรากฏว่าเราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีความบกพร่องทางจิตนะครับแล้วพอเรากินยาที่หัวเตียงเมื่อกี้นี้ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมแบบนี้ขึ้นครับในความเป็นจริงแล้วน้องสาวเราต่างหากที่พยายามจะอยู่ห่างจากพี่ชายเข้าไว้โดยการซ่อนซ่อนตัวครับ อ๋อน้องสาวของเขาไม่ได้ถูกสิงโดยปีศาจอะไรทั้งนั้นทุกอย่างเป็นสิ่งที่แดเนียลสร้างขึ้นมาเองครับพอเพื่อนบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอแล้วก็ได้ยินเสียงปืนเขาก็เลยโทรเรียกตำรวจหวังว่าจะสามารถช่วยเด็กสาวที่ โชคร้ายคนนั้นได้แต่สุดท้ายก็ไม่มีทางช่วยเธอไว้ได้ครับเด็กสาวถูกยิงด้วยช็อตกันแดเนียลเนี่ยถูกส่งไปยังโรงพยาบาลทางจิตและที่สุดแล้วเขาก็ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเขาฆ่าน้องสาวตัวเองตาย ปัดโธ นี่คือผลของการเล่น Counter Strike มากเกินไปนะครับทำให้ <laughs> คุณเกิดภาพหลอนแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวมันไม่ปลอดภัยแล้วคุณก็ฆ่าน้องสาวตัวเองนะผมรักน้องผมจะตายอ่ะจบอย่างนี้เลยครับ Fatal Midnight ค่ำคืนที่รุนแรง ก็อย่างน้อยก็จบถึงจะยังไงก็ตามนะแต่มันน่ากลัวนะครับเขาทำออกมาได้ดีนะถึงจะเป็น map เดียวกันแต่ setting ไม่เหมือนกันนะครับแสงเงาภาพมุมกล้องการเล่าเรื่องคือผมว่าเกมนี้น่ากลัวเลยทีเดียวหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมไปสั่งซื้อแว่น OPHTUS ได้ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็บอกว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยเนี่ยเห็นป่ะต่อให้เล่นเกมจ้องเข้าไปในที่มืดแค่ไหนก็ยังไม่ปวดตาสบายมากจริงๆเลยครับเหมาะกับทุกคนที่เป็นเกมเมอร์โดยเฉพาะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ